สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ วันเสาร์ดีๆนะครับ พบกับรายการของ Big แอ๊ด พาไปชม และอีกสามรายการทาง YouTube นะครับ ซึ่ง มีผู้ชม เป็นสมาชิกและเข้าชมเนี่ยจำนวนมากขึ้นทุกวันนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ วันนี้ เป็นวันดีๆ ซึ่ง ผมมีโอกาสดีๆครับ มาพบกับ พี่โจ้นะครับ หรือว่าพี่โจ้ ปัฐวิกรณ์ไปพบกับพี่โจ้ว่าวันนี้พี่โจ้จะนำ อะไรนะครับ ดีๆมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน โดยเฉพาะที่ทราบมาก็คือพี่โจ้มีพระเครื่องพระบูชา
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้จะมีอะไรมานำเสนอบ้างครับ
ก็จะมีอย่างหลวงพ่อโสธรนะครับ
อ๋อครับนี่ครับท่านผู้ชมครับโอ้สวยงามมากเลยพี่โจ้ปีไหนครับเนี่ย
ซึ่ง ครับเป็น ประมาณปีหนึ่งสี่ครับ
อ๋อ
เป็น หน้ากากครับหลวงพ่อโสธร
โอ้หลวงพ่อโสธรนะครับกล้องซูมเข้ามาเลยครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับ
ครับได้มายังไงพี่
พุทธพุทธคุณดีมากครับ คือมีเด็กรุ่นน้องครับ
อ๋อครับ
ชอบเห็นเราชอบ
ครับ
ก็เอามาให้เรา แต่เราชอบบูชา เราก็ไม่ได้เอาของเด็กฟรีๆ
อืม
ถ้าบูชาเราก็ชอบ เพราะว่า
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขายกตัวเราให้เป็นลูกหลวงพ่อโสธร จากประสบการณ์ก็ผ่านพวกเรื่องเลวร้ายอะไรมาเยอะพอสมควร
อ๋อ
พวกเรื่องเลวร้ายอะไรมาเยอะพอสมควร
ผมนี่จริงๆนะแม่ผมก็ยกให้ผมเป็นลูกพ่อโสธร
กับหลวงพ่อโสธรครับ ครับ นั่นแหละครับ
เออมันตอนเด็กๆมัน
ฮะดื้อมันอะไรใช่มันป่วย
มันมันป่วยมันป่วยมันอะไรมา ครับ
ครับ แต่ดีมากครับ พุทธคุณดี
ครับ
นะครับ
สร้างสองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับผมประมาณครับประมาณ
นะครับจำนวนจำนวนจำนวน
จำนวนสร้างก็น่าอยู่มาแล้วพันกว่าองค์
โอ้
ครับ น้อยครับ น้อย
พันกว่าเองเหรอครับโอ
ครับน้อย แต่ว่าส่วนให้ญ่จะไม่ค่อยเห็นแล้วครับ เพราะในท้องตลาดก็จะเก็บกันหมด
นะครับ
ครับ
แล้วถ้าเราจะพูดถึงถ้าคนเช่าหาราคานี้จะประมาณเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะหลักพันต้นๆนะครับ ตอนนี้ถึงถึงพันกลางๆเพราะว่า
พันต้นๆอ๋อ
ในตลาดไม่ค่อยเห็นนะครับ
ครับ
นะครับ ผมว่าหามาเยอะ ไม่เจอเลย นี่เจอมันนานมากครับ ผมได้มา
แล้วจากประสบการณ์พี่โจ้เป็นไง
แต่ประสบการณ์ก็ เวลาสมมุติว่าเราเดือดร้อนอธิษฐานถึงท่าน
อื
คิดแต่สิ่งดีๆอย่างเงี้ย
ม
ท่านก็จะมาช่วยให้เราแบบสิ่งที่เลวร้ายอะไรพวกนี้ครับจะผ่านไปด้วยดี
อ๋อ ครับ แล้วท่าน
อุปสรรคก็จะดี
ท่านสร้างจากอะไรพี่
ฮะ ท่านสร้างจะเป็นคล้ายๆว่าเหมือนเหมือนกึ่งกระจก
อ๋อ
หรือกึ่งกึ่งฮะ เพราะว่าเหมือนว่ารูปรูปท่านเนี่ยเขาบอก พ่นสีลงไปครับ เป็นสีลงไปที่ตัวเนี่ย
อ๋อ
เพราะตัวตัวเองตัวเนี้ยเป็นคล้ายๆแผ่น แผ่น แผ่นทองเหลืองหรือแผ่นทองแดงไม่ทราบนะครับ แต่ลักษณะเหมือนกระจกครับ แต่ก็จะพ่นสีลงไปแล้วพ่นสีทับอีกที
อ
ครับ
ืม ปกติแล้วรุ่นนี้จะมีกี่มีกี่รุ่นหรือว่ามีรุ่นเดียว
ก็หายาก รุ่นนี้น่าจะมีรุ่นเดียวนะครับว่า
อ๋อครับ
ปี เนี่ยครับปีหนึ่งสองเนี่ยรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับที่ศึกษามา
อ่า
ก็คาดว่าคือจะมีรุ่นเดียวอาจจะมีพิมพ์ใหญ่องค์ใหญ่กว่านี้
อ๋อแผ่นใหญ่กว่า
องค์ ขนาดแผ่นใหญ่กว่าครับครับผม
นะเขาเรียกว่าอะไรครับทางทางวงการ
วงการเรียก
พระเครื่องเรียกว่าอะไร
หลวงพ่อโสธรหน้ากากครับ
อ๋อนะครับ
เป็นหน้ากากครับแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นองค์ใหญ่ๆที่เขาจะนิยมกันมากก็จะเป็นปีนะเป็นปีสามเก้า ที่เป็นหน้ากากองค์ท่านเลยนะครับ
แต่ผมไม่เคยเห็นจริงนะนี่ถ้าให้ไปเจอที่ไหนก็ไม่ทราบเลยว่าว่าเป็น
ฮะ
พิมพ์นี้
ก็สวยครับเก็บไว้
โอ้โหออกมาแค่พันกว่าเองนะ
น่าจะพันกว่าองค์ครับ
โอ้โหพันกว่าองค์เองนะครับ
ครับผม
สองพันประมาณสองพันห้าร้อยสิบสี่นะ
ครับผมประมาณ
เราเกิดมาไม่กี่ปีเองเนาะเออ
เราเกิดไม่กี่ปีเองครับเราก็ได้ท่านก็โสมเป็น
นะครับ <laughs> เออ
ความโชคดีของเรามากกว่าครับ
นะครับ เคยเคยฝันเคยอะไรไหม
เคยเคยครั้งหนึ่งอะผมไม่สบายเอางี้แบบผมเดินไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ผมก็อธิษฐานเนี่ยครับ
ครับ
อธิษฐานหลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วผมก็ถามว่าถ้าเกิดผมพรุ่งนี้ผมเดินได้ผมจะบวชให้ท่านพรุ่งนี้ ผมสามารถเดินได้ครับ
โอ
นี่เป็นเรื่องจริงครับ
้ โอ้ยขนลุก
อ้าวนี่เป็นเรื่องจริงครับไม่ได้โกหก
อ้าวครับนี่ครับนี่ครับ
หลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นอะไรที่แบบศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับ
อืม เนี่ยเขาโทรมาคุยได้ไหม
โทรมาคุยได้ครับโทรมาคุยได้
นะเดี๋ยวให้พี่โจ้บอกเบอร์ไว้กับท่านผู้ชมเลยนะครับ
อ่าถ้าโทรหาผมนะครับ
ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสี่สอง เก้าเก้าเก้าเจ็ด
โอ้เลขสวยนะ
ครับ
ขออีกครั้งครับพี่โจ้ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสี่สอง เก้าเก้าเก้าเจ็ดนะครับ
มีพระให้เช่าไหม
มี มีพระให้เช่าไม่มีครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดคุยชอบใจถูกใจกันนะอาจจะถ้ามีก็อาจจะแบ่งให้ไปดีกว่าถ้า
ไม่มี เออ
นะครับแต่อย่ามาไม่ใช่ว่าโทรทุกคนจะได้ทุกคนนะคนนู้นได้คนนี้ไม่ได้จะมาว่าผมไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้มีเยอะ
คือ ไม่ได้มีเยอะ